พบกับเรา ทีมทนายความดรกิติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายความวิถีพุทธ
สวัสดีครับผม ทนายดวงรัตน์ครับจากทีมดรกิติศักดิ์ทนายวิถีพุทธนะครับผม วันนี้จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับกฎหมายใกล้ตัวนะครับผม กฎหมายที่เจ้าหนี้มีสิทธิอะไรบ้าง ในการที่เราเป็นเจ้าหนี้ของลูกหนี้นะครับผม เราจะมาดูสิทธิที่เพิกถอนกลฉ้อฉลนะครับผมตามประมวลกฎหมายแพ่งพาณิชย์นะครับผมมาตราสองร้อยสามสิบเจ็ดนะครับผม วางหลักกฎหมายดังนี้นะครับ เจ้าหนี้ชอบที่จะร้องขอให้ศาลเพิกถอน เสียซึ่งนิติกรรมใดๆนะครับผมอันลูกหนี้ได้กระทำทั้งที่รู้อยู่แล้วนะครับผมเป็นทางให้เจ้าหนี้เสียเปรียบ แต่ข้อความนี้ท่านไม่ให้ใช้บังคับ ถ้าปรากฏว่าขณะที่ทำนิติกรรมนะครับบุคคลซึ่งเป็นผู้ได้รับงอกแต่การนั้น มิได้รู้ถึงความเป็นจริงอันเป็นทางให้เจ้าหนี้เสียเปรียบนะครับผมด้วยนะครับผม แต่หากเป็นกรณีการให้โดยเสน่หาท่านว่าลูกหนี้เป็นผู้รู้อยู่ฝ่ายเดียวนั้น ก็ขอให้เพิกถอนได้นะครับผมจากการสอบถามกันเข้ามานะครับผมว่าท่านถูกหลอกลวงนะครับในการทำ สัญญามีลูกหนี้มาขอกู้ยืมเงินท่านนะครับผม แล้วท่านให้กู้ยืมเงินไปแล้วท่านสืบทราบว่าลูกหนี้มีทรัพย์สินนะครับผมไม่ว่าจะได้ทางมรดกหรือว่าได้ทางอื่น มีทรัพย์สินมีรถยนต์มีอะไรทุกอย่างครับผมที่ที่ท่านพอที่จะบังคับกับลูกหนี้ได้แต่ลูกหนี้นั้นนะครับผม นำทรัพย์สินของตัวเองนะครับผมไปทำสัญญาหลอกๆนะครับผมเป็นการหลอกลวงท่านนะครับ ให้แก่บุคคลภายนอก หรือว่าอาจจะเป็นเพื่อน พี่น้องอะไรนะครับผมทำสัญญาซื้อขายกันแบบนี้ครับผม เมื่อท่านเป็นเจ้าหนี้ตามคำพิพากษาหรือว่าเป็น เจ้าหนี้ของลูกหนี้ในทางใดๆนะครับผมอ่าเป็นสิทธิตามมาตราที่สองสามเจ็ดแห่งประมวลกฎหมายแพ่งพาณิชย์ที่จะทำให้ท่านสามารถยื่นคำร้องขอให้ศาลนะครับผม ให้ศาลท่านโปรดมีคำสั่งเพิกถอนเสียนิติกรรมนะครับผม ซึ่งจะซึ่งลูกหนี้นะครับผม ได้ทำลงนะครับผมทำการขายทั้งที่เป็นรู้อยู่แล้วว่าตัวเองเป็นหนี้ครับทำให้ท่านที่เป็นเจ้าหนี้เสียเปรียบนะครับผม แต่ถ้าความนี้กระทบถึงบุคคลภายนอกนะครับผมบุคคลภายนอกนะครับผมกระทำโดยสุจริตเสียค่าตอบแทนนั้นไม่สามารถที่จะเพิกถอนได้นะครับผมแต่ถ้าเป็นการให้โดยเสน่หาเช่นพี่ให้น้องหรือให้พ่อแม่ให้เพื่อนฝูงครับผม อ่าแม้ว่าลูกหนี้นะครับผมเป็นฝ่ายรู้ รู้อยู่ฝ่ายเดียวนะครับผม เจ้าหนี้ไม่รู้ก็สามารถขอให้เพิกถอนได้นะครับผม นี่คือเกร็ดความรู้อ่ากฎหมายใกล้ตัวนะครับผมเปรียบเสมือนยาสามัญประจำบ้านทำให้ท่านรู้ว่าท่านมีสิทธิ์อะไรบ้างในการ ให้ยืมเงินเข้าไปอย่างเงี้ยผม อ่าเรามาดูฎีกานะครับผมคำพิพากษาของศาลฎีกาท่านประกอบนะครับ ตามฎีกาที่หนึ่งสี่นะครับผมได้ฎีกาหนึ่งสี่เก้าสามสี่ทับสองห้าห้าเจ็ดนะครับมาดูครับว่า ว่าคดีนี้ขึ้นสู่ศาลฎีกานะครับผม ศาลท่านวินิจฉัยว่าการที่จำเลยที่หนึ่งนะครับโอนที่พิพาทให้จำเลยที่สอง โดยเสน่หาหลังจากที่จำเลยที่หนึ่งทำสัญญาซื้อขายที่พิพาทให้โจทก์นะครับผมมีระยะเวลาเพียงหนึ่งเดือนเศษถือได้ว่านะครับผมศาลท่านถือได้ว่าจำเลยที่หนึ่งโอนขายที่พิพาทนะครับผมให้แก่จำเลยที่สองโดยรู้อยู่แล้วนะครับผมเป็นทางให้เจ้าหนี้เสียเปรียบ เมื่อเป็นการให้โดยเสน่หาจึงไม่ต้องวินิจฉัยนะครับผมว่าจำเลยที่สองทราบหรือไม่ ว่านิติกรรมนั้นเป็นทางให้โจทก์นั้นเสียเปรียบโจทก์จึงเป็นเจ้าหนี้นะครับผมที่มีสิทธิฟ้องขอให้เพิกถอนนิติกรรมระหว่างจำเลยทั้งสองตามประมวลกฎหมายแพ่งพาณิชย์มาตราสองสามเจ็ดนะครับผม และมีสิทธินะครับผมฟ้องขอให้จำเลยที่หนึ่งโอนที่พิพาทนะครับกลับมาเป็นของโจทก์นะครับผมหรือว่าให้แก่โจทก์นะครับผม ซึ่งฎีกานี้เป็นหลักฐานแน่แท้ว่า ท่านสามารถมีสิทธิตามมาตราสองสามเจ็ดนะครับผม ไปเห็นนั้นนะครับผมจึงแจ้งท่านมาเพื่อให้ความรู้นะครับผม จะได้ มีสิ่งที่เป็นข้อต่อสู้ตรงนี้ได้ สุดท้ายนี้นะครับผมอ่าผมนะครับขอแจ้งท่านว่าหากท่านไม่ได้รับความเป็นธรรมนะครับแล้วยากจนนะครับผมทางสภาทนายความของพวกเรายินดีช่วยเหลือให้ท่านฟรีนะครับผม ขอบคุณที่กดไลค์นะครับขอบคุณที่กดแชร์ขอบคุณที่บอกต่อนะครับผมขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีนะครับผม ครับผม ทนายดวงรัตน์นะครับทนายความ ในทีมทนายดร.กิตติศักดิ์และทนายวิถีพุทธนะครับสวัสดีครับ